สวัสดีครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้แปลกตานิดนึงนะครับ วันนี้ผมอยากชวนเพื่อนๆมาลงสวนปลูกผักปลอดสารกินกันนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ถ้าใครว่างเรามาคุยกันดูนะครับ ผมขออนุญาตอ่าน คอมเมนต์ในคอมผมนะครับ เพราะว่า จากมือถือผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ โอเค สวัสดีทุกคนครับ โอ้มีคนกดคลิกไลค์มา สวัสดีครับ คุณนันทพร สวัสดีครับ คุณผู้หญิงติดดินนะครับ โอเค ยังพออ่านคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้อาจจะดูแปลกตานิดนึงแล้วก็สบายๆนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ เชื่อว่าก็เป็นวันที่ เราเริ่มที่จะได้พักผ่อนกันนะครับ หลายๆคนที่เริ่มที่จะหยุดวันเสาร์อาทิตย์บ้างนะครับ วันนี้เลยถือโอกาสดีนะครับ มาชวนเพื่อนๆมาดูแปลงผักของผมเองนะครับ ที่ผมปลูกไว้เนาะ วันนี้เป็น แปลงผักที่ ผมใช้ของ permaculture คือเกษตรยั่งยืนเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเนาะ ใช้เวลาสั้นๆนะครับ ไม่นานสนุกๆ ถ้าใครปลูกผักอยู่ขอใจทีนะครับ จริงๆแล้ว เป้าหมายผมจริงๆเนี่ยผมอยากจะชวนเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าเราจะมีที่มากที่น้อยแค่ไหนก็ตามนะครับ บางคนอาจจะมีอยู่คอนโดเนาะ หรือบางคนอาจจะ อยู่พื้นที่เราไม่เยอะนะครับ เราสามารถปลูกในที่กระถางเราก็ได้เล็กๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรง นอกชานเราก็ได้ ระเบียงเราก็ได้นะครับ สามารถเป็นได้หมดเนาะ ก็อยากชวนเพื่อนๆมา อันนี้พอดีผมก็มีแปลงผักที่ผมปลูกไว้ ก็เลยมาชวนเพื่อนๆมาดูกันนะครับ สวัสดีครับผม Khun-Jack นะครับ โอเควันนี้น่าจะพร้อมแล้วผมก็ขอคุยกันเลยนะครับวันนี้คุยแบบสบายๆก็อาจจะไม่ใช่คุยเรื่องสุขภาพเท่าไหร่แต่ว่า มันเป็นการรักษาเราอย่างระยะยาวเนอะเราใช้ตัวอาหารเนี่ยเป็นยานะครับและอาหารที่ผมเชื่อว่าเป็นยาที่ดีที่สุดคืออาหารที่ปลอดสารเคมีอาหารที่ปลอดสารพิษนะครับแล้วก็ชวนหลายๆหลายๆครั้งเนี่ยผมก็จะชวนเพื่อนๆว่าเรามาลองปลูกผักกินกันไหมอะไรอย่างนี้อันนี้ผมวันนี้ถือโอกาสดีนะก็มาชวนเพื่อนๆดูนะครับผมขออนุญาตดู คอมเมนต์ในคอมไปด้วยนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะ delay นิดนึงอุปสรรคเดียวของเราในวันนี้ก็คือผมกลัวอย่างเดียวว่าฝนจะตกหรือเปล่าเพราะวันนี้ออกมาข้างนอกเลยนะครับถ้าฝนตกก็อาจจะต้องปิดไลฟ์เร็วนิดนึงแล้วก็ถ้ามืดเร็วเราอาจจะปิดไลฟ์เร็วนิดนึงนะครับก็คำถามสุขภาพเหมือนเดิมก็ฝากคำถามไว้ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมขอเริ่มเลยนะ สวัสดีครับผม Khun-Jack นะครับจากเพจรู้จริงเรื่องเส้นผมและผิววันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการปลูกผักนะครับแล้วก็คอนเซ็ปต์ของเราก็คือทุกคนสามารถมีสุขภาพที่ดีได้กับคุณผม Khun-Jack นะครับก็คือเนื่องจากว่า จริงๆแล้วก็ เป็นความบังเอิญมากกว่านะครับตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาไลฟ์เรื่องปลูกผักหรอกคือผมมาปลูกตัวมะเขือเทศไว้จากที่เคยทำไลฟ์มาก่อนนะครับทำตัววิดีโอเนอะเป็นคลิปเรื่องการปลูกมะเขือเทศยังไงที่จะปลอดสารตรงนั้นเนี่ยผมก็ปลูกใส่กระถางไว้ใช่ไหมครับก่อนนั้นเนี่ยตัวผมเคยทำแปลงผักอันนึงไว้นะครับแปลงผักอันนี้เรียกว่าแปลงผักแบบ permaculture นะครับแปลงผัก permaculture ก็คือย่อมาจากคำว่า permanent แล้วก็ agriculture นะครับก็คือเกษตรยั่งยืนนี่แหละถ้าเราพูดเป็นภาษาไทยมันอาจจะดูเชยก็พูดภาษาอังกฤษนิดนึง <laughs> พอเป็นเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วดูเหมือนน่าทำขึ้นนะครับคือคุยตรงนี้นิดนึงก็คือว่าตรงที่เป็น permaculture ก็หมายความว่า เป็นการที่เราจำลองความสมบูรณ์ของป่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในแปลงผักของเราจริงๆแล้วมันสามารถทำได้ในกระถางก็ได้ทำในขนาดเล็กขนาดใหญ่ตรงนี้ได้หมดนะครับ คอนเซปต์ง่ายๆก็คือว่าเราลองนึกถึงปกติแล้วป่าต้นไม้พืชผักในป่าเนี่ยจะค่อนข้างอุดมสมบูรณ์อยู่เพราะว่ามีใบไม้มีกิ่งไม้ที่มันมีการทับถมแล้วก็เกิดการย่อยจุลินทรีย์เกิดขึ้นใช่ไหมครับเราจะไม่จำเป็นต้องไปเติมปุ๋ยเลยถูกไหมเห็นไหมครับตรงป่าไม้ของเราเนี่ยก็จะงอกงามของมันได้เองคือมันมีการหล่อเลี้ยงคือธรรมชาติมันดูแลกันเองได้เลยนะครับ คราวนี้พอยุคต่อมาเนี่ยเรามาใช้สารเคมีกันเยอะพวกสิ่งตรงนี้ก็ทำให้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ Permaculture เนี่ยก็ถูกนำกลับมาทฤษฎีตรงนี้เอามาใช้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆใช้มานานแล้วนะครับตั้งแต่ยุคสมัยก่อนยุคโบราณทั้งต่างประเทศและก็ในประเทศไทยเราก็ทำมานานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ระบุชื่อขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้กันเหมือนกันเนาะคราวนี้ผมก็เลยมาลองดูนะครับผมทำแปลงนี้ไว้ตั้งแต่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงต้นปีประมาณเดือนเมษาพฤษภามั้งถ้าผมจำไม่ผิดคือการทำก็คือเนื่องจากพื้นที่ของผมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นลาดเอียงแบบนี้ เป็นแนว slope ลงมาอย่างนี้นะครับผมจึงต้องคล้ายๆกับขุดดินอ่ะให้มันราบก่อนนะครับแล้วก็ลึกลงไปพื้นที่ที่ผมทำแปลงตรงนี้คือทำไว้ประมาณ2คูณ2คูณ5หรือ2คูณ6ประมาณนี้นะผมก็ทำแปลงแล้วก็ขุดลึกลงไปประมาณ50เซนนะครับจากนั้นผมก็เอาต้นไม้จะมีต้นไม้ท่อนใหญ่ๆเนี่ยใส่ลงไปก่อน แล้วก็เอาต้นไม้กิ่งไม้เล็กๆใส่ลงไปนะครับแล้วก็ใส่ดินใส่อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปได้หมดเลยนะครับคือสิ่งเหล่านี้เหมือนเราจำลอง ป่าไม้เนี่ยใส่เข้ามาในแปลงผักของเราแล้วก็ใส่ตัว จุลินทรีย์หน่อกล้วยเนาะผมใช้จุลินทรีย์ให้เกิดการย่อยสลายคือถ้าเกิดตามธรรมชาติจริงๆสมมุติว่าถ้าเราไม่มีจุลินทรีย์เราก็ใส่ทุกอย่างเนี่ยลงไปเนาะแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ6เดือนเราก็ปลูกได้เลยคราวนี้ถ้าเกิดเราอยากให้เร็วหน่อยเราก็ผมใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยใส่เข้าไปคือจริงๆมันจะมีหลายชั้นมากหลาย layer มากนะครับที่วางทับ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 เข้าไปนะครับบางทีเราสามารถใส่พวกวัสดุเสื้อผ้าเราก็ใส่เข้าไปได้นะครับพวกรองเศษรองเท้าคือวัสดุที่มาจากธรรมชาตินะผ้ารองเท้ากระเป๋าหนังอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ใส่เข้าไปได้เลยคือที่มันมาจากธรรมชาตินะไม่เอาพลาสติกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ส่วนชั้นบนสุดเนี่ยมันจะเป็นดินประมาณ20เซนนะครับก็โปะไว้เท่านี้นะครับคราวนี้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมทำแปลงตรงนี้ไว้ก่อนแล้วผมก็คุมฟางไว้ พอผมคุมฟางไว้เพราะว่าผมตั้งใจว่ายังไม่ได้มีเวลาที่จะมาปลูกเหมือนเราตั้งใจวางเหมือนเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับก็มีโครงมีอะไรก็ทำเก็บไว้ แล้วผมก็ไปปลูกมะเขือเทศตรงใส่กระถางเขาแบบทำเพอร์มาในกระถางมากกว่าตรงนี้เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้มาดูแลเลยนะครับ พอวันหนึ่งนะครับ เปิดตัวผมเพาะตัวมะเขือเทศเนี่ยไว้เยอะใช่ไหมครับเราก็ที่เหลือจากการที่เราไว้ในกระถางอ่ะเราก็มาใส่ไว้ในตรงแปลงเพอร์มาเราก็ใส่เข้ามาพอใส่เข้ามาแล้ว วันหนึ่งผมเดินผมก็ทำสวนของผมเนี่ยครับก็ไม่ได้ดูแลมันเท่าไหร่วันหนึ่งผมก็มาดูว่าเออทำไมต้นไม้อะไรมันคุมพอมาเปิดดูมันเป็นมะเขือเทศ ออกมาเยอะมาก <laughs> เนี่ยครับเป็นแบบขึ้นมาผมนึกว่าเป็นเหมือนองุ่นเลยครับขึ้นมาแบบเยอะมากเยอะกว่ากระถางที่ผมปลูกไว้อีกครับแล้วก็เยอะจริงๆนะครับมันขึ้นมาเยอะมากวันนี้ก็เลยพอเห็นแบบนี้ก็เลยเดี๋ยวชวนเพื่อนๆมาดูกันดีกว่าว่ามันเห็นผลยังไงซึ่งการดูแลไม่ต้องแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็ปล่อยให้ อาจจะ มีพวกหอยทากอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่ามันเป็นการปลอดสารเนาะแล้วก็เวลาผมจะไล่เวลาดูแลเรื่องของศัตรูพืชอะไรพวกเนี้ยผมใช้ถ่าน ของอาจารย์กมลนะครับก็คือเป็นปลอดสารเหมือนกันแล้วก็เอามาละลายน้ำแล้วก็พ่นฉีดแต่ตรงนี้ผมตอนนั้นนะผมไม่ได้ดูแลเลยนะก็ดูผลิตผลมันค่อนข้างดีนะครับแปลงนี้ผมมีไว้ผมตั้งใจว่าไว้เป็นแปลงเหมือนพืชผักสวนครัวก็จะมีตัว มะเขือ เปราะเนาะปลูกไว้แล้วก็มี ต้นมะขามเรียกมะขามแขกนะครับเคยกินไหมเอ่ยนะครับตัวนี้มันจะกินยอดมันจะมีรสฝาดๆกินกับพวกตัวแกงเผ็ดอะไรเงี้ยก็จะอร่อยนะครับผมก็จะพยายามทำตรงเนี้ย ปลูกไว้แล้วก็คิดว่า พอเรามีแบบนี้แล้วเนี่ยเหมือนเราแทบจะไม่ต้องเติมปุ๋ยเลยครับเราแค่เพิ่มดินไปแค่เพิ่มดินนานๆเพิ่มทีนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็น perma จริงๆคือ permanent จริงๆคือยั่งยืนจริงๆนะครับวันนี้เลยผมเลยอยากชวนเพื่อนๆเนาะมาลองทำดูนะครับเราสามารถทำในกระถางก็ได้นะครับลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ว่าทำยังไงนะครับเราสามารถทำในกระถางซึ่งผมก็ ปลูกแบบนี้ใช้วิธีนี้นะครับปลูกกาแฟปลูกตัว หลายๆหลายๆอย่างที่ผมปลูกไว้ผมก็ใช้หลักการอันเดียวกันเลยก็คือพยายามใส่กิ่งไม้พยายามใส่ตัวจุลินทรีย์พยายามใส่ตัวให้เกิดการย่อยสลายแล้วก็ให้มันเลี้ยงด้วยตัวมันเองแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับโดยไม่ต้องใช้สารเคมีเนาะ มีใครปลูกผักบ้างไหมเอ่ย <laughs> นะครับขออนุญาตดูเพื่อนๆในไลฟ์นิดนึงเนาะ สวัสดีทุกคนนะครับ <laughs> อาจจะดูแปลกตานิดนึงเนอะก็แต่เรื่องคำถามสุขภาพก็เหมือนเดิมนะครับปัญหาสุขภาพเราก็ฝากคำถามไว้ได้นะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบอาจจะมองไม่เห็นเป็นแบบเรียลไทม์ซะจริงๆเพราะว่ามันคนละเครื่องกันเท่านั้นเอง คนนี้ถ้ามอง ถอยไปอีกแปลงหนึ่งอะครับมองไกลๆเห็นไหมครับที่จะเป็นโครงไม้อยู่ตรงนั้นเป็นแปลงของกูสเบอร์รี่เนาะ ซึ่งตัวนั้นเป็นแปลงเก่าแล้วผมก็ตั้งใจก็เก็บผลกินจน มาหลายรอบแล้วนะครับคราวนี้มันหมดรุ่นของมันแล้วก็คิดว่าประมาณเดี๋ยวผมต้องมีการปลูกอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะเก็บผลน่าจะได้ประมาณช่วงปกติก็จะได้ช่วงต้นปีนะครับกูสเบอร์รี่หรือ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะระฆังทองนะครับที่มันจะมีผลที่เป็นกลุ่มเบอร์รี่นั่นแหละครับแต่ว่ามันจะมีความเปรี้ยวๆฝาดๆนิดๆนะครับผมชอบเอามากินกับกาแฟนะครับมันช่วยในเรื่องของบำรุงน้ำดีนะครับเดี๋ยวถ้า ได้ผลผลิตยังไงเดี๋ยวจะมาโชว์เพื่อนๆดูในแปลงถัดไปเนาะแล้วก็จริงๆมีปลูกข้าวด้วยนะทำข้าวที่เป็นพอดีกล้องมองแพนไปไม่เห็นนะครับอยู่ทางซ้ายทางเนี้ยของผมทางฝั่งนี้นะครับก็เป็นผมทำเป็นแปลง เล็กๆไว้ก่อนนะครับปลูกใน ทดลองก่อนนะครับเป็นแปลงทดลองเป็นข้าว น้ำตาลน้อยนะครับข้าวเบากอเขียวนะครับสำหรับคนที่ต้องการควบคุมเรื่องของน้ำตาลในข้าวนะครับแล้วก็ตัวนี้อาจจะไม่ได้นุ่มมากแต่ว่าคือผมเป็นคนชอบไม่ชอบกินข้าวนุ่มมากอยู่แล้วนะครับก็เลยชอบพันธุ์นี้ก็เลยตั้งใจที่จะปลูกแล้วก็เอาไว้ทานเองนะครับก็ มันจะมีน้ำตาลน้อยแล้วก็ทำให้เรารักษาสุขภาพได้นะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องว่าเรากินข้าวเยอะๆแล้วจะทำให้มีพวกน้ำตาลหรือตัวคาร์โบไฮเดรตที่เป็นเชิงเดี่ยวเนาะนะครับตามคอนเซ็ปต์ของพวกเรานะครับ โอเคไหมครับวันนี้มาแบบ มาแบบไลฟ์แบบ สั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากก็มีมาชวนเพื่อนๆนะครับก็หวังว่าน่าชอบไลฟ์นี้นะครับเป็นช่วงแบบ ที่เราต้องดูแลตัวเองเนาะในการ ช่วง โรคระบาดที่มาเยอะๆแบบนี้เราอาจจะไม่สามารถซื้อผักได้ตลอดเวลานะครับไม่สามารถไปจับจ่ายซื้อของในตลาดได้นะครับก็ชวนเพื่อนๆนะครับมาลองดูนะครับที่ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับตรงระเบียงตรงที่ตรงไหนก็ได้ถ้าเรามีนะครับก็ ค่อยๆทำเอานะครับก็มาช่วยกันเนาะมาช่วยกันเหมือนเราช่วยกันมาดูแลตัวเองนะครับพอเราดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นนะครับเราดูแลแล้วก็สุขภาพเราก็จะดีด้วยนะครับมีใครมีคำถามไหมต้องถามก่อนนะครับตามคอนเซปต์ <laughs> สวัสดีครับคุณนพชนกนะครับวันนี้มาแล้วเนาะ ก็คิดว่าวันนี้ตอนเย็นอ่ะตอนหัวค่ำอาจจะไม่ได้ไลฟ์เนาะเราก็มาไลฟ์สบายๆถือว่าดูพาเพื่อนๆมาชมสวนนิดนึงแล้วกันนะครับเปลี่ยนบรรยากาศมาดูภาพเขียวๆนะครับผมว่าก็น่าจะสบายตาดีนะครับเผื่อวันหลังมีโอกาสนะครับก็ชวนเพื่อนๆมาดูตรงอื่นอีกนะครับมีมะละกอมีต้นกาแฟนะครับที่กำลังจะลงใหม่นะครับมี หลายอย่างนะครับตรงเลยไปอีกตรงนั้นผมมีตัวกระเจี๊ยบแดงนะตอนเช้าเนี่ยออกดอกสวยมากนะครับกระเจี๊ยบแดงนี่ก็ยอดมันจะเปรี้ยวๆเนาะลองมาเอามาใส่แกงส้มได้นะครับตัวกระเจี๊ยบแดงนะครับก็มีหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันที่ปลูกไว้นะครับส่วนใหญ่พืชที่ผมปลูกไว้ก็จะเป็นพืชที่ตัวเรากินเองอยู่แล้วนะครับอันนี้ง่ายสุดถ้าเราอะไรอย่างมะเขือเทศเป็นตัวพืชอันดับหนึ่งที่ผมกินบ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เราก็ปลูกตรงนั้นแหละปลูกที่เรากินบ่อยๆเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือ ตัวคอนเซ็ปต์ของผมง่ายๆนะครับก็เลยชวนเพื่อนๆมานะครับมา กินผักที่ปลอดสารเคมีแล้วกันนะ <laughs> ไม่น่าจะมีคำถามใช่ไหมครับวันนี้นะครับมีคำถามว่า มีนิดนึงก็คือตัวเพิ่งนึกขึ้นออก ไอตัวมะเขือเทศมีคนถามมาว่าเราควรจะกินแบบไหนดีนะครับจะกินแบบ ดิบหรือกินแบบสุกดีนะครับคือถ้ากินแบบดิบเราจะได้ตัววิตามินซีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามันโดนความร้อนไปแล้ววิตามินซีมันจะหายแต่เราก็จะได้สารไลโคปีนใช่ไหมครับไลโคปีนก็ได้ในเรื่องของ ความสวยงามนะครับต้านอนุมูลอิสระนะครับสารตัวนี้ก็เลยมีการพูดถึงกันเยอะในเรื่องของความสวยความงามด้วยเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับสำหรับผมผมแนะนำว่าให้กินทั้ง2อย่างเลยนะครับตัวผมก็จะกินทั้ง2อย่างแบบไม่ได้แบ่งสัดส่วนอะไรมากคือวันนี้เราอยากกินดิบเราก็กินดิบเราก็ได้วิตามินซีนะครับถ้าเราอยากกินสุกเราก็ไปผัดไปทำอะไรของเราก็กินสุกคือเราก็ได้ทั้ง2อย่างไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะครับคือกินดิบเนี่ยวิตามินซีมันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับคือลูกนึงเนี่ยเทียบเท่ากับตัวส้มโอประมาณครึ่งลูกเลยนะครับเหมือนกับว่าถ้าเรากินตัวมะเขือเทศเนี่ยประมาณ 3-4 ลูกวิตามินซีก็จะเพียงพอแล้วที่เราต้องการในแต่ละวันเท่านั้นเองนะครับก็ ไม่ต้องซีเรียสเนอะถ้าเราอยากได้เรื่องของไลโคปีนเราก็เอาไปทำเป็นผัดเป็นน้ำมะเขือเทศที่ผ่านความร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ไลโคปีนขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ โอเคไหม มีใคร วันนี้ผมมองไม่เห็นคนที่เข้ามานะเพราะว่า เครื่องมันจะค่อนข้างดีเลย์ก็เป็นว่าหวังว่าน่าจะชอบไลฟ์นี้นะครับช่วงเย็นๆวันศุกร์นี้นะครับก็มาถือว่าสบายๆกันนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากการที่เราดูอะไรภาพสบายๆแบบนี้ผมเชื่อว่ามันก็ช่วยผ่อนคลายเราและการผ่อนคลายตรงนี้มันก็เป็นการรักษาเราอย่างหนึ่งนะครับมันทำให้เรามองอะไรเขียวๆไกลๆเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเกิดขึ้นนะครับก็ หวังว่าน่าจะชอบกันนะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมกลัวว่าฝนมันจะตกซะก่อนนะครับเลยอาจจะต้องปิดไลฟ์เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันเริ่มครึมๆมาแล้วแล้วก็เริ่มมืดๆแล้วนะครับเห็นนะครับก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอย่าลืมนะครับการทานผักการทานเนื้อสัตว์น้อยลงนะครับเป็นสิ่งสำคัญกับการดูแลสุขภาพของเราในช่วงเวลานี้ในยุคนี้นะครับ ให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติในตัวคุณวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ